ค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นป .สอง ทุกคนนะคะ ในวันนี้พบกับคุณครูอารีรัตน์ ทวีเศรษฐ์นะคะ ในหน่วยการเรียนรู้ที่ ห้า ในเรื่องของน้ำหนักนะคะ เรายังอยู่ในหน่วยนี้กันอยู่เลยนะคะ สำหรับในวันนี้นะคะ เราจะเรียนรู้เกี่ยวกับการเปรียบเทียบน้ำหนักนะคะ โดยหัวข้อนะคะจะเป็นการเปรียบเทียบน้ำหนัก โดยเราจะเปรียบเทียบด้วยคำว่าหนักกว่า เบากว่า หรือหนักเท่ากับนะคะ ทบทวนการบอกค่าของน้ำหนักอีกครั้งหนึ่งนะคะ หนึ่งกิโลกรัมเท่ากับ สิบขีด หนึ่งกิโลกรัมเท่ากับ หนึ่งพัน กรัม และอีกอันนึงนะคะก็คือ หนึ่งขีดเท่ากับ หนึ่งร้อย กรัมนะคะ เราไปดูตัวอย่างกันเลยนะคะ ในตัวอย่างแรกนี้นะคะ จะเป็นการเปรียบเทียบน้ำหนักของพริกแล้วก็หอมแดงนะคะ โดยพริกเขากำหนดให้มา มีน้ำหนัก สองร้อย กรัม หอมแดงกำหนดให้มามีน้ำหนักเป็น ห้า ขีดนะคะ ก่อนที่เราจะทำการเปรียบเทียบด้วยคำว่าหนักกว่าเบากว่าหรือหนักเท่ากับนะคะ เท่ากันนะคะ เราก็ จะเปรียบเทียบ อันดับแรกนะคะ เราจะดูที่หน่วยก่อนนะคะ นักเรียน หน่วยอันแรกเนี่ยให้มาเป็นกรัม อ่า อีกอันนึงให้มาเป็นขีด เพราะฉะนั้นเราต้องเปลี่ยนหน่วยให้เหมือนกันก่อน เราถึงจะเปรียบเทียบกันได้นะคะ โดยเราจะ อ่า เปรียบเทียบจากหน่วยการชั่งนะคะ ความสัมพันธ์ของหน่วยการชั่ง ก็คือ หนึ่งขีดเท่ากับ หนึ่งร้อย กรัมนะคะ ดังนั้นเราจะเปลี่ยน น้ำหนักของหอมแดงแล้วกันนะคะ เปลี่ยนจากขีดให้เป็นกรัม อ่า เราถึงจะเปรียบเทียบนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ หอมแดง ห้า ขีด เราเปลี่ยนให้เป็นกรัม จาก หนึ่ง ขีดเท่ากับ ร้อย กรัม เพราะฉะนั้น หอมแดง ห้า ขีดก็ต้องมีค่าเท่ากับ ห้าร้อย กรัมนะคะ อ่า เพราะฉะนั้นนะคะ สองร้อย กรัม น้อยกว่า ห้าร้อย กรัม ดังนั้น เราจึงตอบได้เลยว่าพริกเบากว่าหอมแดงนะคะ ตัวอย่างถัดมาค่ะ เป็นน้ำหนักของปู คราวนี้จะมีหน่วยของกิโลกรัมเข้ามาด้วยนะคะ อ่า กำหนดเป็นปูหนัก สอง กิโลกรัม สาม ขีด กุ้งหนัก สิบสาม ขีดนะคะ จากสิ่งที่เขากำหนดให้นะคะ เราจะเปลี่ยนหน่วยให้เหมือนกันนะคะ โดยเราจะเปลี่ยนให้เป็นขีดทั้งหมดนะคะ แล้วค่อยเปรียบเทียบ อ่า จาก หนึ่ง กิโลกรัมเท่ากับ สิบ ขีดนะคะ เราก็จะเปลี่ยนน้ำหนักของปูให้เป็นขีดเหมือนกับกุ้ง อ่า เพราะฉะนั้นปู สอง กิโลกรัม สาม ขีด มีค่าเท่ากับ ยี่สิบสาม ขีดนะคะ เพราะว่า หนึ่ง กิโลกรัมเท่ากับ สิบ ขีด สอง กิโลกรัมก็คือ สิบ บวก สิบ นะ แล้วก็ไปบวกกับอีก สาม ขีดนะคะ จึงได้ ยี่สิบสาม เราจึงได้น้ำหนักของปูเป็น ยี่สิบสาม ขีด ดังนั้นเราก็เปรียบเทียบได้เลยว่า ยี่สิบสาม ขีดมากกว่า สิบสาม ขีดนะคะ คำตอบข้อนี้ก็คือ ปูหนักกว่ากุ้งนะคะ อ่า ในการเปรียบเทียบน้ำหนักนะคะ อ่า คราวนี้คุณครูจะให้นักเรียนนะคะ เติมคำว่าหนักกว่า เบากว่า หรือหนักเท่ากับนะคะ อ่า ในข้อนี้ยกตัวอย่างมาให้ดูเป็นน้ำหนักของหอมแดงแล้วก็กระเทียมนะคะ อันดับแรกเขาให้รูปมาแล้วก็ให้ตาชั่งมา เราต้องอ่านค่าเองนะคะ อ่านน้ำหนักเองของแต่ละรูปแล้วทำการเปรียบเทียบกันโดยใช้คำว่าหนักกว่าเบากว่าหรือเท่ากับนะคะ อ่า คราวนี้ดูจากรูปแรกนะคะ เข็มชี้ เข็มชี้ เอ่อ หอมแดงนะคะ เข็มชี้เลยเลขหนึ่งมาหนึ่งขีด ให้นักเรียนอ่านค่าก่อนนะคะ เพราะฉะนั้นเลยมาหนึ่งขีด อ่า เลยเลขหนึ่งไปด้วย อ่านน้ำหนักที่เป็นกิโลกรัมก่อน นั่นก็คือ หนึ่ง กิโลกรัม หนึ่งขีดนะคะ หนึ่ง กิโลกรัม หนึ่งขีด อันนี้คือหอมแดง หรือ หนึ่ง กิโลกรัม หนึ่งร้อย กรัมนะคะ คราวนี้มาดูรูปของกระเทียม กระเทียมนะคะ เลย อ่า เลขหนึ่งไปแล้ว อ่านค่าของกิโลกรัมก่อน หน่วยที่เป็นกิโลกรัมก็คือ หนึ่ง กิโลกรัม กับอีกกี่ขีดคะ เลยไป เลย เลยเลขหนึ่งไปกี่ขีด เลยเลขหนึ่งไปห้าขีด แสดงว่ากระเทียมหนัก หนึ่ง กิโลกรัม ห้าขีดนะคะ อ่า เมื่อเราหา น้ำหนัก ของแต่ละอย่างที่ชั่งไปแล้ว เราก็มาเปรียบเทียบนะคะ ซึ่ง อ่า หน่วยที่ใช้นะคะ เราใช้หน่วยที่เหมือนกัน อ่านค่าเหมือนกัน เราก็สามารถเปรียบเทียบได้เลยนะคะ หนึ่ง กิโลกรัม หนึ่ง ขีดนะคะ คือหอมแดง ส่วนกระเทียม หนึ่ง กิโลกรัม ห้า ขีด หนึ่ง กิโลกรัมเหมือนกัน อ่า แสดงว่าหน่วยที่เป็นกิโลกรัมเท่ากัน เราก็ไปเปรียบเทียบกับหน่วยที่เป็นขีดนะคะ หนึ่ง ขีดกับ ห้า ขีด อ่า เพราะฉะนั้น หนึ่ง ขีดจะน้อยกว่า ห้า ขีด อ่า เวลาเราตอบเราก็ตอบว่าหอมแดงเบากว่ากระเทียม นะคะ ข้อต่อไปค่ะ จะเป็นการชั่งน้ำหนักของแตงโม แล้วก็ทุเรียนนะคะ นักเรียนอ่านค่าจากเข็มที่ชี้น้ำหนักนะคะ ชั่งแตงโมนะคะ แตงโมชั่งได้ สองกิโลกรัมห้าขีด ส่วนทุเรียนนะคะ ชั่งได้ สามกิโลกรัมห้าขีด หน่วยเหมือนกันละ เราก็ไปเปรียบเทียบนะคะ โดยเราจะดูหน่วยที่เป็นกิโลกรัมก่อนนะคะ ซึ่งแตงโมเนี่ย สองกิโลกรัม ส่วนทุเรียนเนี่ย สามกิโลกรัม ดูหน่วยที่เป็นกิโลกรัมก็สามารถแยกได้แล้วนะคะ ว่าอันไหนหนักกว่าหรือเบากว่านะคะ สองกิโลกรัมน้อยกว่า สามกิโลกรัม เพราะฉะนั้นเป็นไงคะ แตงโม อ่า แตงโมเบากว่าทุเรียนนั่นเองนะคะ โอเค คราวนี้ เป็นการเติมนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะยกตัวอย่างแล้วก็แสดงวิธี เอ่ย เขียนคำตอบให้นักเรียนดูนะคะ อันนี้เป็นตัวอย่างนะคะ อ่า ข้อที่หนึ่งค่ะ ส้ม สามกิโลกรัมห้าขีด แตงโม สามกิโลกรัมหกขีด อ่า หน่วยเหมือนกันแล้วนะคะ เราเปรียบเทียบหน่วยที่เป็นกิโลกรัมก่อน ซึ่งหน่วยที่เป็นกิโลกรัมเนี่ย เป็นยังไงคะ สามกิโลกรัมเหมือนกัน ถ้าหน่วยที่เป็นกิโลกรัมเหมือนกันเท่ากัน เราไปดูหน่วยที่เป็นขีดนะคะ ฝั่งหนึ่งห้าขีด ฝั่งหนึ่งหกขีด อ่า เพราะฉะนั้นหกขีด ห้าขีดเนี่ยจะน้อยกว่าหกขีด อ่า ดังนั้นเราก็ตอบได้เลยว่า ส้มเป็นไงคะ เบากว่า อ่า เบากว่า เบากว่าแตงโมนะคะ ต่อไปค่ะ ข้อที่สอง ฝรั่ง สี่กิโลกรัม เก้าขีด และทับทิม สี่กิโลกรัม สามขีด ข้อนี้ก็เป็นยังไงคะ หน่วยที่เป็นกิโลกรัม เท่ากันอีกแล้ว เมื่อหน่วยที่เป็นกิโลกรัมเท่ากันไปดูหน่วยที่เป็นขีดค่ะ อ่า ฝรั่งมี เก้าขีดนะคะ หน่วยที่เป็นขีด ส่วนทับทิมหน่วยที่เป็นขีดเป็น สามขีด ดังนั้น เก้า ก็ต้องมากกว่า สาม อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเราก็ตอบได้เลยว่า ฝรั่งหนักกว่า อ่า ฝรั่งหนักกว่าทับทิมนะคะ ต่อไปค่ะ ข้อที่สาม น้อยหน่า ห้ากิโลกรัม ห้าขีด มังคุด ห้ากิโลกรัมครึ่ง นักเรียนสังเกตนะคะ หน่วยที่เป็นกิโลกรัม เท่ากันแล้ว คราวนี้ฝั่งนี้มี ห้าขีด ฝั่งนี้เขาบอกว่า ห้ากิโลกรัมครึ่ง อ่า คำว่าครึ่ง ครึ่งก็คือ เป็นครึ่งหนึ่งของกิโลกรัม หนึ่งกิโลกรัมมีกี่ขีดคะ หนึ่งกิโลกรัมมี สิบขีด อ่า หนึ่งกิโลกรัมเท่ากับ สิบขีด เพราะฉะนั้นครึ่งก็คือ ห้าขีดนะคะ คำว่าครึ่งก็คือ ห้าขีด หรือ ห้าร้อยกรัม เพราะฉะนั้นน้อยหน่า ห้ากิโลกรัม ห้าขีด เป็นไงคะ หนักเท่ากับ อ่า หนักเท่ากับมังคุด ห้า กิโลกรัมครึ่ง อ่า ห้า กิโลกรัมครึ่งก็คือ ห้า กิโลกรัม ห้า ขีดนั่นแหละ ครึ่งหนึ่งก็คือ ห้า ขีดนะคะ ถ้า หนึ่ง กิโลกรัมก็คือ สิบ ขีด โอเคนะคะ คราวนี้นะคะ อ่า เมื่อเราเปรียบเทียบโดยการใช้คำว่าหนักกว่าเบากว่าหรือหนักเท่ากับ ได้เรียบร้อยแล้ว คราวนี้เราก็มาดูในแบบฝึกหัดของนักเรียนนะคะ ในหน้าที่ หน้าที่ เจ็ดสิบเก้า นะคะ ในหน้าที่ เจ็ดสิบเก้า ต่อจากของครั้งที่แล้วนะคะ ครั้งที่แล้วคุณครูเข้าไปตรวจเช็คให้เรียบร้อยแล้วนะคะ อ่า ครั้งนี้ให้นักเรียนทำหนึ่งหน้าเท่านั้นนะคะ ทำให้ครบทั้ง แปด ข้อนะคะ อย่าลืมถ่ายรูปแล้วก็ส่งเข้าไปในไลน์กลุ่มวิชาคณิตศาสตร์ด้วยนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะเช็คคำตอบแล้วก็ตรวจให้นักเรียนนะคะ แล้วเราเจอกันใหม่นะคะในคลิปถัดไปสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ